เย็นวันหนึ่ง ท่ามกลางทุ่งนาเงียบงัน บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางความเวิ้งว้าง ไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ มีเพียงเสียงลม เสียงไม้ลั่นเอี๊ยดอ๊าด และบางอย่างใต้บ้าน
หนูชื่อตาล ปิดเทอมใหญ่ปีนั้น หนูถูกแม่ส่งมาพักกับตาและยายที่บ้านกลางทุ่งนา หนูนึกว่าจะได้พักแบบสบายๆ แต่หนูไม่รู้เลยว่า หนูจะไม่มีวันลืมเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ ตายาย หนูมาถึงแล้ว
โอ้ย ตาลเอ้ย โตเป็นสาวแล้วนะ มาเร็ว เข้าบ้านก่อน เดี๋ยวแดดจะตก
ฟังนะตาล ถ้าได้ยินเสียงคนเรียกตอนกลางคืน อย่าเดินออกมาจากห้องเด็ดขาด ไม่ว่าใครจะเรียก เข้าใจไหม
เอ่อ ค่ะ ฮ่า เงียบจังเลย นอนไม่หลับเลยแฮะ เสียงอะไรอะ หนู แมวเหรอ
ตาล ลงมาเล่นกับยายสิ
ใครน่ะ ใครเรียกหนู ยาย ตามีคนอยู่ใต้บ้าน หนูฝันแปลกมากเลยค่ะยาย ฝันว่ามีผู้หญิงผอมๆอยู่ใต้บ้าน เธอมองหนูแล้วก็หัวเราะเบาๆ
ตาลเอ้ย อย่าพูดถึงมัน เพราะถ้าพูดถึงมากๆ มันจะจำหนูได้
อย่าเดินไปหลังบ้านตอนกลางคืน เธออยู่ที่นั่น
เสียงมันเหมือนอยู่ใต้เตียงหนูเลย
ตาล ข้างล่างมีของเล่น มาดูหน่อยสิ
ไม่เอา หนูไม่อยากไป
จะบอกเธอไหมว่าพี่ของเธอก็เคยได้ยินเหมือนกัน แล้วหายไปเหมือนคนอื่น
ถ้าเด็กนี่เริ่มได้ยินเสียงแล้ว มันคงถึงเวลา
พี่หนู หนูเคยมีพี่เหรอ ยายตาหนูจะกลับบ้านแล้ว
ไม่มีใครไปจากที่นี่ ไม่มีใครหนีได้
อย่ามายุ่งกับหนู
หนูไม่รู้ว่าหนูรอดมาได้ยังไง แต่ทุกคืน ยังได้ยินเสียงเรียกชื่ออยู่ในหัว ตาล ตาล มากินด้วยกันสิ
ถึงตาคุณแล้วนะ